น้องทิพย์สวัสดีจ้า เบคอนเด้อค่ะเบคอน มามามาทุกคนทานข้าวทานอาหารเช้าด้วยกันไม่เรียกว่าทานข้าวเนาะ อันนี้อย่างเนาะอัน ไอรินใช่ไหมอ่านว่าไอริน สวัสดีนะคะคุณไอริน สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทั้ง18ล้านดวงใจนะคะมานะมาค่ะมาค่ะ ไอรินครับอ๋อผู้ชาย นึกว่าเป็นผู้หญิงสวัสดีครับคุณไอรินมาทานอาหารเช้าด้วยกันครับ ไข่สามฟอง <coughs> มีเบคอนด้วย <coughs> แล้วมีขนมปังสองแผ่น สองก้อนไม่ใช่สองแผ่น แล้วก็ยังมีแยมด้วย วันนี้ ทานข้าววันนี้เหมือนนั่งอยู่ในโรงแรมเลย ส่วนมากอาหารเช้าอยู่ในโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้แหละ ฮาบีบี ที่นั่น กี่โมงแล้วคะอ๋อที่นี่เหรอ 9 โมง9โมง26นาทีค่ะ ไอรินสวัสดีทุกคนครับขอบคุณ <coughs> ขอบคุณสำหรับอาหาร <coughs> เช่นกันค่ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่พวงสวัสดีค่ะแม่พวง <coughs> เดี๋ยวไปเอากาแฟแป๊บนึงเด้อ มาแล้วค่ะมาแล้วกาแฟ มานะคะใครยังไม่ได้ทานกา ใครยังไม่ได้ทานกาแฟ ตอนเช้าก็มาทานด้วยกันด้วยค่ะเด้อ <coughs> กาแฟดำนะคะไม่ใส่อะไร กาแฟอย่างเดียวค่ะ กาแฟอย่างเดียว ร้อนๆค่ะร้อนๆ คุณยายบ้านเราตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วใช่ไหม ของเราอาหารเช้าเนาะของเขาจะเป็นอาหารเย็นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ คุณยายทิพย์ และ คุณมาร์ค ใช่ไหม หิวแล้วหิวแล้วค่ะ คุณยาย คุณยายหิวอะไร <coughs> คุณยายพูดให้หมด คุณเก๋หัวเราะมา <coughs> คุณยายหิวอะไรคะคุณยายขาเพราะว่าตอนนี้อ่ะมันเพิ่งจะประมาณบ่าย 3:30 หิวข้าวหรือก็จะไม่ใช่ หิวอันนั้นก็คือสิตะเว้นแท้ <laughs> กินเป็นตาแซ่บอาจารย์ว่า <laughs> ไม่รู้เป็นไรอ่ะชอบแซวคุณยายอ่ะ <laughs> คุณพี่มีผิวหน้าตาดีมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆอุ้ยมาชมเจ้าบ้านเจ้าบ้านเหลิงเจ้าบ้านเหลิงนะคะเจ้าบ้านเหลิง